กุหลาบขาวต้นนี้นะคะ สวยหอมและดอกใหญ่มากนะคะ เนี่ยตัดไปหลายรอบแล้วนะคะ ทั้งไหว้พระแล้วก็ให้เพื่อนไป นะยังดอกมาเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้วเป็นกุหลาบที่ ดอกใหญ่แล้วก็สวยหอมนะคะ แต่ช่วงนี้สีไม่สวยเพราะว่าโดนฝนเยอะ นี่ค่ะ มีความหอมนะคะ แนะนำเลยนะคะ ดอกสวย วันนี้ก็อากาศไม่ดีค่ะ ครึ้มนะคะ ไม่มีแดดนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็ฝนจะตกนะคะ ทั้งวันทั้งคืนใช้คำว่าอย่างนี้ ต้นนี้ดีมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ แตกกิ่ง พอเราตัดแล้วมันก็จะแตกกิ่งใหม่มาให้เรื่อยๆค่ะเนี่ย ออกดอกได้ทั้งปีนะคะ ตัดแต่งกิ่งไปแล้ว เดือนครึ่งเขาก็จะแตกกิ่งมาให้แบบนี้ค่ะ เนี่ย แตกมาแล้วก็จะดอกมา เนี่ย แตกกิ่งดีมากค่ะ กิ่งกระโดงได้มา2กิ่งใหญ่แล้วนะคะ เนี่ย กิ่งใหม่หมดเลย นี่ก็ใหม่ นี่ก็ใหม่นะคะ ใหญ่มาก เนี่ยข้างล่างเนี่ย กิ่งกระโดงใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ย ยาวประมาณคืบกว่าๆนะคะ นี่กิ่งหนึ่ง แล้วก็ได้มาอีกนี่กิ่งหนึ่งเนี่ย กิ่งใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย ยาวน่าจะ เกือบเมตรได้แล้วค่ะกิ่งนี้เนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่กว่านิ้วอีกแล้วนะคะ นี่ แต่กิ่งดีงามเลยค่ะ ต้นนี้ นี่นะคะ Vibra Marie ค่ะ ชื่อเขา Vibra Marie สวยหอมค่ะ แต่กิ่งกระโดงมางามๆเลยค่ะ 2กิ่งใหญ่ๆ แล้วก็มีกิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ เนี่ย แตกมาใหม่หมดเลยนะคะ แถวเนี้ย ต้นสูงใหญ่ค่ะ ก็ประมาณตอนนี้ประมาณเมตร60-70 เซนได้ค่ะ ต้นนี้นะคะ เนี่ย ตัดไปหลายดอกแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ดกนะ ดกค่ะ สีขาวค่ะ สวยหอมแนะนำเลยนะคะ ต้นนี้ เดี๋ยวแปะชื่อภาษาอังกฤษไว้อีกทีหนึ่งค่ะ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ย ชอบตรงที่แตกกิ่งดีเนี่ยแหละค่ะ สุดยอด ปีที่แล้วไม่เยอะขนาดนี้นะคะ นี่เพิ่งจะเดือนพฤษภานะคะ ถ้าแตกกิ่งได้ขนาดนี้เยี่ยมเลยค่ะ เพราะว่าโอกาสที่เขาจะแตกกิ่งกระโดงหรือกิ่งใหม่ๆมายังเยอะค่ะ เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วกิ่งก็จะแตกมาเยอะนะคะ เดือน5ได้มา2กิ่งใหญ่นี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ นะช่วงเดือน7เดือน8เนี่ยโอกาสที่จะมาอีกหลายกิ่งน่าจะมีนะคะ โอเคค่ะ ต้นนี้ก็แนะนำกันประมาณนี้ค่ะ แหมรักนางเหลือเกิน ปีที่แล้วไม่ขนาดนี้นะคะ ทำท่าเหมือนจะไม่รอด แต่ก็รอดค่ะ สวยงามดีงามดีต่อใจค่ะ กุหลาบขาวที่บ้านนี้ใช้คำว่ามีอยู่3ต้นนะคะ ทรงพุ่มธรรมดา2กุหลาบเลื้อย1แต่ปีนี้กุหลาบเลื้อยไม่มีผลงานค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ กุหลาบสีขาว2ต้นทรงพุ่ม สวยหอมทั้ง2ต้นนะคะ โอเคค่ะสวัสดีนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายข้างๆ <laughs> เดี๋ยวมาถ่ายข้างๆอีกต้นหนึ่งค่ะ เนี่ย ไปแล้วค่ะ